อะไรอย่างงี้
ต้องรอรับชมครับ
อา
มีมีเซมีซีมีซีนเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เออ เออ
อา แสดงมีการซ้อม ซ้อมโชว์เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อา
เต้นอย่างดีเลยครับ
เต้นอย่างดี
เออ
อ่า
เลย
เต้นอย่าง
แล้วแล้ววันนี้นุกธนดลปล่อยเพลงใหม่ด้วย
เออ
แต่จะเป็นเพลงอะไรต้องให้เจ้าตัวเขามาเป็นคนโปรโมทเอง
อาอืม
มีของขวัญพิเศษให้กันไหมคะ
ของขวัญพิเศษ ก็ไม่มันเป็นวันแห่งความรักก็ทุกวันมันก็คือวันแห่งความรักของพวกเราอยู่แล้วครับ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าปีนี้จะมีดอกไม้ไหมเพราะว่าปีก่อนเราก็ไม่มีดอกไม้เหมือนกัน แต่เราทำงานคู่กันอยู่
อา
หรือหรือจะเป็นเงินสดดีคะเพราะเดี๋ยวนี้เขาเปย์เลย
เออ
แต่ตามจริงนุกธนดลเขาจะมีเงินสดให้ผม
อา
เออ
อ่า
เราคาดหวังไหมล่ะคะ
งั้นก็คือรอคอยแล้ว
ทวงเลยไหมคะทวงเลยไหม
แบบนี้
อืม
ก็ไม่คาดหวังแต่ก็อยากได้ครับ
อย่าอย่าทำให้ผิดหวัง
เออ <laughs> ได้แจ้งเจตจำนงกับเขาหรือยังคะว่า
<laughs> ใช่
ปีนี้อยากได้ช่อเงิน?
ก็อยากจะแจ้งเจตจำนงอยู่ที่ผ่านหน้ากล้องทุกๆสื่อครับในวันนี้ก็รับเป็นเงินสดนะครับ
เออ อ๋อได้เลย เออ
เออ แล้วช่วงนี้อะไรมันก็แพงอะค่ะ มูลค่ามันต้องมาก
<laughs>
ใช่
ขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ?
มันต้อง
เออ
อะไรก็ขึ้นหมดทุกอย่างเออ
เออ
เออ
เราก็ขอเป็นช่อเงินหรือว่าเป็นช่อ
อา
ใหญ่ๆ
เออ
หรือพร้อมเพย์
ว้าย
ไม่ต่ำกว่าแสนแต่ก็เอออย่าหลุดนั้นดีกว่านะ
เออ เออ ปาย ปายอยากจะบอกอะไรเขา เดี๋ยวพอเขาออกมาสัมภาษณ์พี่ ๆ จะได้บอกเขาให้
ก็ก็ฝากบอกเขาด้วยนะครับ
ว่า
เป็นอ่าเพื่อนกันเนี่ยมันรักกันทุกวันอยู่แล้วเออเป็น
เออ
แต่วันนี้มันพิเศษหน่อยมันเป็นเทศกาลแห่งความรัก
นี่ไง เออ
เออ เป็นเนี่ยหัวเราะ
<laughs>
ถ้าถ้าสมมติได้เงินแสนจากนุกธนดลมาผมจะแบ่งให้พี่คนละพันคนละพันคนละพัน
อา พูดแล้วนะคะ อัดคลิปนะคะคนด
Record แล้วนะนี่ประมาณ
ี
สามร้อย กว่าคนตรงนี้
ไม่มีทางได้แน่นอน
ว้าย
เราต้องรอดู
เออ เออ
ไม่ได้สิ
เออ
มันต้องรอเขามาก่อนใช่
<laughs> เออ แล้วเราล่ะคะ มีอะไรจะให้เขาหรือเปล่า?
อืมก็ก็ถือว่าเป็นผู้รับครับ
เป็นคู่รักอย่างเดียว
โอ้โฮ
เป็นอย่างเดียว
ไม่ให้เลย ช็อกโกแลตนิดหนึ่งไหม?
อ่ะ
เออ
เอาสติ๊กเกอร์ใช่
แลกกับเงินแสนเออ
สติ๊กเกอร์หัวใจดอกกุหลาบ
เออ
หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลต
อืม
อืม
ไม่มีครับ
เออ ไม่มี <chuckles>
คิดว่าถ้าเกิดให้แบบนี้เขาจะชื่นใจไหมล่ะคะ?
แล้วว่าคำแรกนุกธนดลเขาจะพูดว่าเอามาอย่างเนี่ย
เออ
เออ ก็คือแบบว่าเขาคงเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้ว
เออ อืม
อันนี้รู้จริง
เออ หรือว่าแบบเซอร์ไพรส์ด้วยการเอา
ใช่
food support ไป อุ๊ย
<chuckles>
หวานเลย ให้น้ำแก้วหนึ่ง แบบเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นนำไปมอบให้
เออ เอ๊ย อาจจะเป็นไปได้
แน่นมากก็ถือว่าเป็นวันปิดกอง
อืม
พี่ๆก็เลยจัดหนักจัดเต็ม
อา เออ